ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับมื้อนี้เป็น มื้อดีนะครับพี่น้องครับแอดเดินทาง พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ครับพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งมาชมนะครับ ต้นโพธิ์ทองนะครับ ต้นโพธิ์นะครับเนาะเป็นต้นสีทองนะครับพี่น้องก็เลยอยากพาพี่พาน้องเฮา มาเห็นนะครับ มาเบิ่งมาชมบ้านของแอดนะครับ นี่คือทางไปวัดป่านะครับวัดป่าหนอง หนองสังหนองสังข้าวนะครับวัดป่าหนองสังข้าวนะครับพี่น้อง ครับพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเป็นทีฮือฮา อยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะ ครับ ครับสิแปลกซ้ำใดนะครับเดี๋ยว แอดจะพาพี่น้องเข้านะครับเดินทางเข้าไปนะครับ อยู่วัดป่าใกล้ๆใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ ทางแว่อยู่ ฝั่งขวามือนะครับพี่น้อง คนลังไหลมาหลายเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี วัดป่าหนองช้างคาวนะครับ เอาพาพี่น้องเขาเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับ วัดแห่งนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นวัดที่ หลวงปู่นะครับเป็นมาเฮ็ดมาสร้างนะครับหลวงปู่ไม้นะครับเกจิ อาจารย์ดังนะครับ ทางบ้านของแอดเนาะครับเนาะหลวงปู่ไม้นะครับ ครับฉายาของเพิ่นแอดก็ยังพอดี รู้รายละเอียดปานใดนะครับเพราะว่า รู้จักแต่ชื่อ ของปู่เนาะครับเนาะเป็นชื่อว่าหลวงปู่ไม้นะครับ พาพี่น้องเข้า เข้าไปเบิ่งไปชมนะครับเนาะ ไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่ารถ หลวงพี่เนียนเพิ่นบอกว่าลงไปได้อยู่นะครับเอารถลงไปข้างล่างได้อยู่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาโอ้ยคนลังมาหลายเด้อพี่น้อง ที่ชมบรรยากาศไปนำกันนะครับผม รถลังมาถูกทั่วสารทิศเพราะว่า เป็น เรื่องแปลกนะครับพี่น้อง สิบ่เห็นง่ายๆเนาะครับเนาะสิ่งมหัศจรรย์นะครับ เพราะว่าวัดนี้นะครับเป็นวัดหลวงปู่ไม้อยู่แล้วเนาะครับเนาะปู่เกจิอาจารย์ ดัง เขตอำเภอคูแก้วนะครับพี่น้อง <coughs> ไปพี่น้องนะครับแอดจะพาพี่น้องเข้าเขาไปชมนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลั่งไหลมาหลายเนาะครับเนาะ เอานี่กับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเป็น <laughs> เอาลั่งไหลมาเหรอ คันว่าเป็นบุญอยู่ไสเนาะพี่น้องเข้ากับเริ่มลั่งเข้ามา โอ้ ข้าว
จังไหนสิเมียเลยที่บัดนี้มากับไผ
ข้าวมือเดียวนะครับ พี่น้องลั่งไหลมาหลายเนาะครับเนาะ พาพี่น้องเข้ามาชม ต้นโพธิ์ทองนะครับเป็นใบสีทองหรือว่าเป็นลำต้นสีทองนะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับ เอาอันนี้ ตัวเลขนี่ได้มาจากไสครับเนี่ยสวัสดีครับ
เลขคำนวณเพิ่น
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมนำกันเนาะครับเนาะ กับ ต้นโพธิ์ทองนะครับ เอารางวัลหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วรางวัลที่หนึ่ง
สาม ลักศูนย์มันก็ศูนย์หมดเต็มเลยเลข เอาเลยเด้อจ้า นี่ไม่อยู่มันหนา
ครับผมครับ ครับเนี่ยขออนุญาตถามได้ไหมครับ ไอ้แม่
ถามผู้นี่
ครับอยู่ประวัติของต้นไอ้ ต้นโพธิ์ทองต้นนี้ขึ้นขึ้นมานี่
อัน
ได้จักมื้อแล้วแม่
อัน วันที่สิบแปดแม่จ้ะวันที่สิบแปดตอนยังมื้อแลง
สิบแปดตอนนี้มื้อแลง
จ้ะตอนบ่าย
บัดนี้เกิดปาฏิหาริย์หยังเกิดขึ้นครับ
เอาอันเพิ่นอาจารย์กับเณรมามาก่ออิฐนี่ว่าสิก่ออิฐปูกับเบียงไว้ให้คนนั่ง
ครับ
บาดนี้อัน มันก็มาเห็นจังซี่แล้วก็เลย สิบ่ปูเห็นคนนั่ง
โอ้
อันเณรน้อยแล้วอันไปทำความสะอาดแล้วเห็นแล้วว่าเอาจารย์มันสีเหลือง เฮ้ยว่าซั่น
สีเหลืองคล้ายๆคือจั่งเอาสีมาทานี่บ่แม่
เออแบบแบบว่าอัน เณรนั่นเราไปค้ำอยู่งามัน
ครับ
ค้ำอยู่อั่นเราเศร้าเมียเราก่ออิฐ
ครับ
อันเราว่าอาจารย์กกพ่อเขาเป็นสีทอง
โอ้
อันอาจารย์เลยว่าเฮ้ย ขันขันก่ออิฐล่ะหาบอกไปตัวทีบว่าซั่น
เออ
บานี้ บ่แม่นที่อาจารย์ว่าซั่น
ครับ
บานี้ก็เลยอาจารย์ก็เลยบอกลูกอันลูกขึ้นไปอีกดูว่าซั่นลูกไปหม้องใดก็เลี้ยงไปหันบานี้
โอ้ เพราะว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนาะ วัดหลวงปู่ไมนะครับ วัดหลวงปู่ไมอินทสิรินะครับพี่น้องที่เกจิอาจารย์ดังภาคอีสานเฮานะครับ
เพราะว่า
จังหวัด
เพราะว่าคนนั้น
อุดรธานีนะครับอำเภอกู่แก้วนะครับเนาะอำเภอกู่แก้วเนาะแม่เนาะ ครับอ่ะไปชมบารมีของเพิ่นนะครับพี่น้อง
รูปอันรูปลำนั้นก็เสียเสีย
โอ้ เอาผ้าลูบนี่ อืมลูบ
เท่าใดแห่งเหลี่ยม
ผ้าบ่ได้บ่ได้ซับน้ำบ่ครับนี่หรือว่าได้ซับน้ำอยู่
น้ำเลย
โอ้ได้ซับน้ำอยู่บ่
อืมเหลี่ยมไปเหลี่ยมขึ้นไปเบิดล่ะท้องขึ้นไปเบิดล่ะ
เอา อัศจรรย์นะครับพี่น้อง แต่ว่าใบนี่บ่แม่นสีทองนะครับเนาะเป็นลำต้นนะครับ
มีแต่ลำต้น
เคยเห็นใบแล้วมาเห็นต้นใบ เอออยู่บัดดอนกันกับเพิ่นเอามาปลูกมันเอามานำกันแหละแต่มันบ่แม่นว่าเพิ่น ก้อนก้อนนี่ล่ะ
เอาที่รูปนี่เพิ่นก็อธิษฐานนะครับเนาะอธิษฐาน ขอ บารมีนะครับของ ต้นโพธิ์นะครับต้นโพธิ์ตัวนี้นะครับมาจากไอ
สูงขึ้นไปสูงกันนะเจ๊
สายพันธุ์นะครับมาจากอินเดียนะครับพี่น้อง
เลี้ยงบ่ละ เล่นสูงแน่ ไปไปมันขึ้นได้เลยขึ้นได้แค่ก็ขึ้นเท่า บ่สมมุติว่า
เอาผู้ใดเข้าไปรูปก็ได้บ่แม่ หรือว่าจังได
ไม่ได้ทาสีไม่ได้อะไร
ครับบารมีหลวงปู่เนาะครับเนาะ เอาสิพาพี่น้องเข้าไปกราบปู่นะครับหลวงปู่ หลวงปู่หลวงปู่ไม้นะครับอินทสิรินะครับพี่น้อง ครับเกจิ ดังนะครับ อยู่ อำเภอนะครับกูแก้วนะครับ
แนวให้ลูกให้หลานเบิ่งนะเนาะ
อันตอนตอนตอนปูเพิ่นนั่นเพิ่นยังอยู่ดิปลูกพันธุ์นี่ปลูกบ่แม่ปลูกไป
ปลูกแล้วจ้าเพิ่นเอามาแต่อินเดีย
โอ้
เพิ่นก็ อันมือปู่นี่ล่ะปลูกเพิ่นเอามาแต่อินเดียนี่เพิ่นเลยมาปลูกให้ลูกให้หลานเบิ่งบัดนี้ยังเป็น
<clears throat> โอ้หลวงหลวงปู่ หลวงปู่ไม่เป็นเป็นผู้ปลูกกับมือเราเลยแม่นบ่
จ้า
โอ้
นี่เพิ่นเฮ็ดให้ลูกให้หลานปาฏิหาริย์อีหลีนี่ล่ะ
ครับ แม่นเราอยากให้คนมามากราบมาไหว้
เฮ็ดแม่น ปาฏิหาริย์อยากให้ลูกให้หลานมาสร้างนี่เป็น
ครับ อ่ะ แม่น แม่นบารมีเราเนาะ
ขนาดมรณะแล้วปู่ก็ยังมาเฮ็ดให้ลูกให้หลานได้เบิ่งอยู่นี่
ครับ
ได้กราบได้ไหว้ฝีมือปู่ล่ะปลูกด้วยฝีมือปู่ล่ะปู่มาแต่อินเดียล่ะจ้า
ครับ ครับ
ต้นนี่มาแต่อินเดีย มาแต่อินเดียดินี่ ต้นหนึ่งก็กำเพิ่นกำลังลูบอยู่อยู่บ้านดอนสวรรค์หมู่หกตอนนี้
ต้นหนึ่ง
คืนมือเดียวกันเลย
โอ้อยู่บ้านอยู่บ้าน
นี่บ้านดอนสวรรค์หมู่หก
ครับ ตอนปู่ก็ปลูกแม่นบ่ต้นนั้นบ่
ตอนนี้ อันนั้นเพิ่นก็เอามาตะบ่แม่นปูไส้บ่เพิ่น ปูปูไส้ปลูกอันต้นนั้นนี่คือกันนั่นล่ะ
โอ้ครับ
บุญบารมี
เอาผู้ใดมาก็เก็บทำสะอาดซอยกันนะพี่น้องอย่าถิ่มเศษขยะนะครับเศษอิหยังต่างๆ ให้รักษาความสะอาดซอยกันเอาแม่รูปซื้อนี่จักบาทนะนี่ เอาซื้อนี่แล้วแม่ให้ เอฟ ซี จักบาทนะ เอา ครับผม เอาออกเลยแม่บัดนี้เอาขาออกเลยบัดนี้
เลขอยู่นี่แหม นี่อยู่ตัวเลขมีตัวเลขอยู่นี่ เข้ามา ว่าพี่บ่เป็นหยังนั่นละ เอาแกนนี่นี่แกน เออคือเขียนว่าแกนนั่นนี่ เอออย่าแกนเข้าไปเขียนคือว่าไม่ลูกคือเขียนว่าแกนน่ะนะ
เอาพี่น้องนะครับแอดกะเล่าข้อข่าวๆเนาะครับเนาะ ครับต้นโพธิ์ต้นนี้นะครับมาจากประเทศอินเดียนะครับพี่น้อง หลวงปู่ไม้นะครับเป็นผู้ปลูก กับมือของปู่นะครับแต่ว่าปู่เพิ่นมรณภาพ ไปได้หลายปีแล้วเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องสิครับพาพี่น้องเข้าไปกราบไหว้ปู่นำกันนะครับเนาะ สาธุเด้อปู่ บารมีหลวงปู่ หลวงปู่ไม้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สาธุไปนำกันนะครับหลวงปู่ไม้อินทสิรินะครับเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นเป็น เกจินะครับอาจารย์ ดังอยู่โซนบ้านของแอดนะครับ ครับแต่ขนาดเหรียญของหลวงปู่รุ่นแรกนะครับ ประเมินราคาบ่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า ผู้ใดได้เหรียญของปู่รุ่นแรกไปนะครับจะเป็น สิริมงคลนะครับ ครับเพราะว่า เอานี่คือ รูป รูปเหมือนนะครับของของปู่เนาะครับเนาะเพิ่นสิ เป็นพระอาจารย์ที่ อ่า มีความเมตตานะครับพี่น้องซี่มีความเมตตากับ ญาติโยมนะครับเป็นพระที่ มีชื่อมีเสียงนะครับเป็นพระ ที่ขลังนะครับ ครับผู้ใดมีเหรียญหลวงปู่รุ่นแรกเนี่ยถือว่าเป็น พุทธคุณอย่าง แห้งนะครับพี่น้องซี่นะครับประเมินราคาบ่ได้นะครับนี่คือ อ่า อันนี้เป็นอัฐิของปู่นะครับเนาะ อัฐิจะออกเป็นสีชมพูนะครับออกเปลี่ยนจากสี ครับพี่น้องเขามาแล้วนะครับก็มาทำบุญนะครับอยู่วัดป่านะครับวัดป่าหนองช้างคาวนะครับมีตู้ เป็นบาทใหญ่ๆนะครับไว้พี่น้องเฮาร่วม ทำบุญเนาะครับเนาะ ทำหน่อยทำหลายบาทหนึ่งสองบาทก็เป็นบุญครับพี่น้อง สาธุเด้อปู่ ครับลูกหลานมากินมาทานมาทำบุญมื้อนี้ก็ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจริญเด้อปู่ สาธุสาธุครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เห็นจังข่อยบ่ มันเป็นสีแดงๆนั่น นั่น เขียนไว้ว่าจังไดก็นี่
บ่พี่ หวนหวนพี่พี่ผู้บางห้ากันไม่
หกหกหนึ่ง
เป็นคุณโซ่นั่น
เจ็ดหกหนึ่ง
นั่นล่ะ
นี่ตัวนี้ก็นี่ยังนั่นหกหนึ่งหก
เห็นวางได้ก่อนแม่เห็นวางได้ก่อนสี่ให้เบิ่งเนี่ย
นี่แหม่
โอ้อันนี้
นั่นนี่
โอ้
นี่มันเป็นแยกเป็นสองตัวนี่นี่
โอ้เบิ่งเอาตาไผตามันเนาะ
หกหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง
ครับ ดวงไผดวงมัน
นี่หกหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่งหกหกก็ได้
เอาผมก็เห็นคือกันล่ะผมก็เห็นคือกัน ตวางตาไผตามัน <laughs> เอาพี่น้องสิแคปหน้าจอนะครับเอาไว้ถ้าไปบูชานะครับพี่น้อง ครับแคปหน้าจอเอาต้นโพนะครับ บารมีของปู่ไม้เนาะครับเนาะหลวงปู่ไม้นะครับ พี่น้องสิครับพาพี่น้องยางไปยางมาเนาะครับเนาะ ครับก็แคปหน้าจอเอาคำบูชาเด้อพี่น้องสิคำบูชาของ ต้นโพธิ์ทองนะครับ เอามีที่เด็ดพร้อมครับพี่น้องสิอยู่ ข้างล่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวอยากจะเอาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งชมไปนำกันบ่รู้ว่าผู้ใดมาจุดไว้นะครับ แต่ว่าเป็นแนวทางฝากพี่ตอนน้องเฮาก็คือ สามหนึ่งสี่ครับพี่น้องซี่ครับเอาไปจัดลาวพัฒนาเมื่อแรงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับพี่น้องซี่ ครับเพราะว่าลอตเตอรี่นะครับยังเหลือหลายนะครับเพราะว่าเพิ่งจะ มาวางแผงนะครับเนาะ เนี่ยค่าลอตเตอรี่หลายขนาด มีตา เอา เอานั่งกวัก <laughs> นี่นั่งกวักความ <laughs> เอาเบิ่งดูเลขตัวใดนั่งกวัก สองแปดห้า นั่งกวัก กวักเอาตัวตัวถือไข่เนี้ย <laughs> เอาพี่น้องลั่งไหลมาแล้วนะครับก็มีการเสี่ยงโศกลุ่นโศกน้ำนะครับ เพราะว่า ครับเสี่ยงโศกลุ่นโศกเจ้าของไปน้ำนะครับเพื่อบางที่ เสี่ยงมูนี่เนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดรู้ผู้ใดเห็นอนาคตข้างหน้าเนาะครับอยู่ดีๆถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับพี่น้องครับ
หกเจ็ดหก บ่มีหก
จะได้แล้ว มีก็สองใบแม่
ครับนี่คือ ต้นโพนะครับต้นโพทองนะครับเนาะ สีทองครับอีหลีพี่น้องซี่ครับเป็นที่ น่าอัศจรรย์ อีหลีนะครับเนาะเพราะว่าแอดก็เพิ่งจะเคยมาเห็นเพราะว่าต้นโพต้นนี้นะครับองค์หลวงปู่นะครับ หลวงปู่ไม้นะครับเป็นผู้นำมาปลูกตั้งแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะครับเนาะหลวงปู่ไม้จันทสิรินะครับ ครับเพิ่นเอามาปลูกไว้แล้วก็ เพิ่นก็อยากให้ญาติโยมเขามากราบไหว้บูชานำเลยเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับพี่น้องซี่ อ่ะสำสำหรับรอบนี้ก็ บรรยากาศนะครับแอดกับพาพี่น้องเฮาเก็บบรรยากาศเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ พาพี่น้องเฮานะครับไป เดินทางกลับนะครับหลังจาก ไปกราบนมัสการปู่แล้วเนาะครับเนาะจังค่อยสิ พาพี่น้องเฮานะครับไป กราบนะครับ พระอาจารย์นะครับ เป็นเป็นเจ้าวัดนะครับ อยู่วัดป่าแห่งนี้นะครับพี่น้องซี่ นมัสการครับผม
เจริญพร
ครับมื้อนี้นะครับมาถ่ายทำ เป็นข่าวฝากพี่ฝากน้องเฮาก็คืออยู่ วัด หนองสังข้าวเนาะพระอาจารย์เนาะ ครับอยากให้พระอาจารย์บอกพิกัดบอกตำแหน่ง เอฟ ซี สายบุญนะครับเพิ่นอยากหลั่งไหลมาเห็นบารมีของหลวงปู่ไม้ครับ ต้นโพธิ์ทองครับ
ก็วัด <coughs> วัดป่าหนองช้างคาวนี่ก็ อ่าตั้งอยู่ อ่าบ้านหนองช้างคาว
ครับ
ตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้ว
ครับ
จังหวัดอุดรธานี
ครับผม
อ่าก็เป็นหมู่บ้าน ก็บ่ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่ดอกเป็นหมู่บ้าน
ครับ
อยู่ระดับกลางๆหลังบ้าน
ครับผม
อ่าร้อยกว่าหลังคาเรือน
ครับ แล้ว ถ้าเรามาจากกุมภาวานี่
ถ้ามาจากกุมภาวานี่ก็เราก็เดินทางมาเส้นกุมภาวาหนองหาน
โอ้ กุมภาวา
พอมาถึงอ่าบ้านสามแยกบ้านเหล่าบักบ้า
ครับ
เอ่อเราก็เลี้ยวขวาเข้ามาอำเภอกู่แก้ว ประมาณห้ากิโลก็ถึง
ก็ทันสมัยอยู่ดอกเนาะ
บ้านหนองช้างคาว
ทันสมัยอยู่แล้วล่ะก็ปักหมุดก็เห็นอยู่แล้วล่ะ
อ่า ปักหมุดก็ เปิด จี พี เอส ก็ได้
ครับผม เพราะว่าอยากให้ ที่มาถ่ายทำก็อยากให้เห็นพระอาจารย์ ไอ้เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่นำนะครับเพราะว่าได้มาขออนุญาตถ่ายทำนำนะครับเพื่อฝาก
อ่าเจริญพร
เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี เมืองไทยเฮานะครับผู้ใดเพราะว่า เอฟ ซี สายบุญนี่หลายนะครับเพราะว่า เป็นทางผ่านมาคำชะโนดนำเนาะพระอาจารย์เนาะ ครับเพราะว่าพี่น้องอยากมาแวะคำชะโนดก็ มาผ่านมาเที่ยวคำชะโนดก็มาแวะนี่ก่อนแม่นบ่พระอาจารย์เพราะว่า เส้นทางจาก อำเภอกุมภวาปีมาอำเภอหนองหานนี่ก็เป็นทางผ่านของ อยู่กึ่งกลางอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นมันอยู่กึ่งกลางระหว่างกุมภาวากับหนองหาน
ครับครับ ครับ ครับพระอาจารย์ สิสร้างอิหยังเหรอครับพระอาจารย์
เอ่ออาตมามี ดำริว่าจะสร้าง อ่า เจดีย์พิพิธภัณฑ์
โอ
ถวายองค์หลวงปู่ไม้
้ โอ้
อ่าองค์หลวงปู่ไม้อินทสิริเพิ่นได้มรณภาพไปตั้งแต่ปี
ครับ
อ่าหกสี่
ครับ
แล้วก็ได้ อ่าถวายเพลิงเพิ่นตั้งแต่ปีหกสิบหก
ครับ
เออก็ผ่านมาได้สองปีก็เลยว่า อ่าอยากจะ เฮ็ดเจดีย์พิพิธภัณฑ์ถวายเพิ่น
โอ้ครับ
อยากเฮ็ดเจดีย์พิพิธภัณฑ์ถวายเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นอ่ามหาเถระผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็มี อ่าลูกศิษย์ลูกหาทั่วเมืองไทย
ครับ จั่งใดก็
ก็เลยว่าอยากเฮ็ดบูชาคุณเพิ่น
อ๋อครับครับผมก็สิร่วมนำคือกันนะครับพระอาจารย์ครับ
อ่าเพราะว่าอาตมาก็ อ่าเป็น สัทธิวิหาริกของเพิ่นเป็นเพิ่นก็เป็นอุปัชฌาย์
ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่จนว่าเพิ่น มรณภาพ
ครับ
เพราะว่า
ชื่อเสียงของปู่นี่โด่งดังอยู่แล้วเนาะเพราะว่าโซนภาคอีสาน
อ่า
เมืองไทยนี่รู้จัก
อ่าอ่า
ประวัติของหลวงปู่ดีแล้วล่ะหลวงปู่ไมอินทสิริอินทสิริเดะเนาะครับ
อ่าเจริญ แม่น แม่น
ครับ เพิ่นเป็นเกจิดัง อำเภอกู่แก้วนะครับพี่น้อง ครับประวัติตะกี้ตะก่อนนี่คันเว้าเล่าไปมันยาวเนาะต้องเอาผู้เฒ่าผู้โถที่
แม่น
อายุหลายๆมาเล่าลึกประวัติของเพิ่นนี่โอ้ย
อ่าถามผู้เฒ่า
โศก ครับ
ว่าประวัติเป็นมาหนองช้างคาวเป็นจั่งใดหลวงปู่มาอยู่จั่งใดจั่งใด
ครับ ครับ
แต่ก่อนก็หลวงปู่ก็มาสร้างวัดใหม่ใหม่ก็ ศาลาหอฉันหลังเก่าที่มุงผ้าหญ้าก็สิอยู่ข้างต้นโพธิ์นี่
โอ้ศาลาหอฉันปู่ก็อยู่หม้องนี้แม่นบ่ครับ
แม่นกุฏิเพิ่นมาสร้างใหม่ใหม่ก็เพิ่นก็สิอยู่หลังตรงครัวน่ะ
โอ
ตรง้ครัว
ครับ
ที่มาเพิ่นปลูกกระต๊อบ
ครับ
แล้วก็หลวงปู่มั่นเพิ่นนิมิตเห็นหลวงปู่มั่น
โอ้ครับ
นิมิตเห็นหลวงปู่มั่นที่เพิ่นเทศน์นั่นล่ะในกัณฑ์เทศน์เพิ่นน่ะ
ครับ ครับครับ
นิมิตเห็นหลวงปู่มั่นตอนนั่งภาวนาอยู่
ครับ
ว่าหลวงปู่มั่นพาแม่ออกเข้ามาวัด
อืม
แล้วก็ว่าจะมา อยู่นำหลวงปู่ไม้
ครับ
คำคำคำเทศน์เพิ่นนะ
ครับ
ตามที่เพิ่นเทศน์ไว้นะ
เอาเชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญนะครับเดี๋ยวแอดจะ มาถ่ายทำอีกอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องที่เพราะว่าเพิ่งจะโด่งดังขึ้นมาได้มือไอ้ต้นต้นใน ต้นโพธิ์นี่เป็นเฮามือลูบไปบ่ได้เป็นสีทองหั่น
อย่าว่าปาฏิหาริย์เนาะ
เป็นพระ ครับ
เอออย่าอย่าว่าปาฏิหาริย์เดี๋ยวเขา คนจะเข้าใจผิดอ่าก็คือ
อ๋อครับ
อ่าเอาเป็นว่าต้นโพธิ์นี่มันเราเจอว่าเป็นสีเหลืองๆทองๆนี่วันที่สิบแปด
สีเหลืองๆทองๆครับ
อ่า วันที่สิบแปด
ครับ
เพราะว่าพระเณรพากันมาทำงานอยู่ ว่ามาก่ออิฐมาก่ออิฐว่าจะเฮ็ดเป็นที่นั่งให้ญาติโยมที่มาร่วมผ้าป่าได้มีหม้องนั่งกัน
ครับ อ๋อครับ
อ่าพอดีก็เลยไปเจอโดยบังเอิญนั่นล่ะเพราะว่าเณร
ครับ
เอาผ้าไปลูบก็เลยเป็นสีทอง
ครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็ ก็สิโด่งดังขึ้นไวก็เป็นหม้อง ปู่ไม้เพิ่นอยู่อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นเป็นหม้องที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาก่อตั้งวัด
ครับ
ก่อตั้งวัด
ครับ ครับนมัสการเอาแค่นี้นะครับอาจารย์
อ่าเจริญพรเจริญพร
จังค่อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็จังค่อยรอติดตามกันไปอีกนะครับผู้ใดอยากร่วม สร้างวิหารไอ้
เจดีย์พิพิธภัณฑ์
เจดีย์พิอ่าเจดีย์พิพิธภัณฑ์ครับแอดขออนุญาต
วันที่สิบเมษาสิบเมษา
<laughs> ครับเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ไม้นะครับ เอาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างบาทหนึ่งสองบาทนะครับพี่น้องก็เป็นบุญนะครับ กุดน้ำบ่อกอศาลานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยว มื้อหน้านะครับจะมาเก็บบรรยากาศเพราะว่า เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับรถบ่มีหม่องจอดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นหลั่งไหลมากราบไหว้ สักการะ บูชานะครับเนาะ ครับพี่น้องท่านใดที่เขามานะครับเนาะ ครับอยู่ สถานที่นะครับวัดป่าหนองสะข้าวนะครับเนาะ ครับงดใส่เสียงดังเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเฮาเขามาก็ใส่ เสียงนะครับ คำบอกคำจานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรามาระวังเพราะว่าเป็นวัด <coughs> ศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง ครับเป็นวัดของ เกจิพระอาจารย์ ดังนำเนาะครับเนาะภาคอีสานเฮานะครับ เข้ามาแล้วก็ ครับเสียงงดเสียงดังนะครับพี่น้อง ครับนี่คือกุฏินะครับกุฏิเก่านะครับของหลวงปู่นะครับ นี่เพิ่น ปิดไว้เพิ่นเฮ็ดเป็นอ่าสิสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่แอดมาสัมผัส พระอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับสัมผัสพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็ เพิ่นที่สร้างพิพิธภัณฑ์นะครับหลวงปู่ไม้เนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ